กรรมเล่าเรื่อง อี พี ที่ ยี่สิบหก สวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับ แฝงข้อคิดคติธรรม เรื่องวันนี้ให้ชื่อว่า ดึงมาร่วมกรรม ตอนที่ดิฉันทำงานที่อยุธยา ก็รู้จักกับพี่ที่ทำงานเป็นพนักงานฝ่าย คิว ซี ให้นามสมมุติว่า ป้าหน่อย และลุงสอน ซึ่งลุงสอนเป็นผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน ลุงสอนเป็นคนใจดี ชอบสะสมพระเครื่อง เหรียญต่างๆ เช่นเหรียญรอห้ารอเก้า ต่อมาลุงสอนก็ป่วยด้วยโรคเบาหวาน ลาไปโรงพยาบาลบ่อยๆ จากหนึ่งสัปดาห์เป็นสองสัปดาห์ จนเป็นเดือน ทางบริษัทจึงจ้างให้ลุงสอน ออกจากงาน ป้าหน่อยยังคงทำงานอยู่ที่เดิม และดูแลลุงสอนไม่ได้ทิ้งไปไหน ป้าหน่อยก็เริ่มติดหนี้ค่ะ จากการหยิบยืมมาเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลของลุงนั่นเอง อาการของลุงเริ่มเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ เป็นแผลจากการตัดเล็บ ลุกลามมาที่ขา ขาลุงเริ่มเน่า ตาลุงเริ่มมองไม่เห็น จนลุงสอนเสียชีวิตไปในที่สุด ด้วยโรคเบาหวานที่เมื่อเวลาเป็นแผลแล้วหายาก ก็ลุกลามจนติดเชื้อ ต้องตัดอวัยวะทิ้ง เพื่อรักษาชีวิต หรือที่เรียกว่าเบาหวานเปียกนั่นเอง และโรคร้ายของลุงก็ทิ้งหนี้ไว้ให้ป้า หลักแสน ดิฉันก็เริ่มสนิทกับป้าหน่อย หลังจากลุงสอนเสียชีวิตไปแล้วค่ะ เหตุเพราะว่าน้องที่ชื่อติ๋มอยู่แผนกซ่อมบำรุง เป็นลูกน้องเก่าของลุงสอน กับน้องนิ่มที่ทำงานแผนกเดียวกับป้าหน่อย ชวนดิฉันไปเที่ยวบ้านป้าหน่อยด้วยกัน เหตุเพราะว่าติ๋มและนิ่มเป็นเด็กสายบุญที่ชอบไปนั่งวิปัสสนาที่วัด น้องทั้งคู่มีเมตตาจิต จึงมีความเป็นห่วงป้าหน่อย ก็ชวนดิฉันไปเยี่ยมป้าหน่อยด้วยกัน ด้วยกลัวแกจะเหงา วันไหนว่างๆก็ชวนกันไปหาป้าหน่อย หาของอร่อยๆกินกัน หรือไม่ก็หาวัตถุดิบไปทำของกินกันที่บ้านป้าหน่อย ก็เลยสนิทกันโดยปริยาย ดิฉันเป็นคนต่างจังหวัด ที่มาทำงานที่อยุธยา มีอยู่ครั้งอาหารเป็นพิษ ป้าหน่อยก็ต้มข้าวต้มใส่เกลือให้กิน ดูแลอย่างดี น้ำตาคลอเลย พูดถึงก็คิดถึงป้าแกค่ะ ต่อมาป้าหน่อยก็เริ่มปล่อยพระที่ลุงสอนเคยเช่าเอาไว้ เพื่อนำมาใช้หนี้ที่หยิบยืมมาและใช้จ่ายส่วนตัว บ้านก็ยังส่งไม่หมดก่อนลุงสอนจะเสียชีวิต เราก็ได้เหรียญรอห้ามาจากป้าสอนเขาเหรียญหนึ่ง แกปล่อยมาสามร้อยบาทจึงเป็นจุดตั้งต้นของเรื่องนี้ เพราะป้าบอกว่าเก็บไว้มีราคา ปล่อยต่อได้แต่ให้เวลาผ่านไปก่อน ตอนนั้นดิฉันก็เริ่มเช่าพระ ตามป้าหน่อยออกแนวพุทธพาณิชย์ สโลแกนก็คือเก็บไว้ปล่อยเก็งกำไร โดยมีป้าหน่อยเป็นไอดอล ป้าหน่อยโทรมาชวนไปเช่ารูปเหมือนแม่ตะเคียน เป็นแบบพิมพ์ที่สวยมาก ใส่ตลับคล้ายพระเครื่อง ขนาดกว้าง สาม เซนค่ะ สูง ห้าจุดห้า เซนโดยประมาณ ลักษณะรูปปั้นแม่ตะเคียนคือ ปั้นเป็นรูปผู้หญิงที่สวย ผมยาว ใส่สบาย นุ่งผ้าถุง นั่งบนตอตะเคียนสวยงาม มวลสารคือมีดินและเศษไม้ต้นตะเคียน ที่ตัดจากกิ่ง ออกมาผสมแล้วปั้นขึ้นรูป เป็นหลัก ป้าหน่อยก็เชียร์ว่า แม่ตะเคียนช่วยเรื่องความรักนะ ไม่เช่าตอนนี้จะเสียดายทีหลัง รุ่นแรกซะด้วย เชื่อพี่เอาไปก่อน ใจดิฉันตอนนั้นก็แย้งนะคะว่าจะเช่าดีหรือเปล่า เพราะไม่เคยเช่าอะไรทำนองนี้ แนวนี้ ปกติถึงแม้จะเห็นพี่หน่อยเป็นไอดอล แต่ว่าก็เช่าแค่พระค่ะ หรือไม่ก็เหรียญของรัชกาลที่ห้าหรือเก้า เท่านั้นจริงๆ ตอนนั้นก็ยังไม่มีครูบาอาจารย์แบบตอนนี้ เป็นแค่คนเห็นผีแวบๆที่หางตา พอป้าหน่อยเชียร์ไม่เลิก ก็เลยตัดสินใจ เออ เอาก็เอา เช่ามาแล้วหนึ่งองค์ ก่อนกลับจากวัดที่ไปเช่าแม่ตะเคียนนั้น ป้าหน่อยก็แนะนำให้ดิฉันเอามือจับต่อต้นตะเคียน ที่อยู่ในโบสถ์ แล้วให้ลองอธิษฐานเรื่องความรักดู ก็ทำตามๆไป แต่หลังเช่าดิฉันก็ไม่ได้ไหว้ท่านหรอกค่ะ ก็เหมือนเช่าตามเพื่อน เก็งกำไร ซึ่งเอาแม่ตะเคียนมาวางรวมกับหนังสือธรรมะ จนลืมไปแล้วว่าเช่ามา พอหลังจากที่ตาที่สามเปิดขึ้นไม่กี่วัน มีครูอาจารย์มาสอนธรรมะ ตอนนั้นเห็นผีเยอะมากค่ะ หันไปทางไหน แสงสีเสียงมาเต็ม ตอนนั้นถามว่ากลัวไหม กลัวสิคะ มันเห็นเยอะเกินไป มาทั้งแบบปกติ มาแบบเละๆ ผิวไหม้ไฟ แล้วแต่จะให้เห็น อาจารย์จึงบอกให้ดิฉันอัญเชิญบารมีพระพุทธคุณมาคล้องคอบ้าง คงเพราะเห็นแบบต่อเนื่องใหม่ๆ อาจารย์ จึงให้แขวนพระไปก่อนเพื่อปกปักรักษา และดิฉันก็น่าจะอุ่นใจขึ้น ซึ่งที่จริงตอนนั้นดิฉันก็ไม่ค่อยชอบห้อยพระหรอกค่ะ เพราะว่าเวลานอนสร้อยคอมันมักจะพันคอ พอนอนก็ถอด พอตื่นมาก็ลืมห้อยพระออกจากบ้าน จนไม่แขวนพระไปโดยปริยาย แต่รอบตัวณตอนนั้นมีผีมาป้วนเปี้ยนรอบตัวเยอะมาก จิตไม่นิ่ง ไม่รู้จะจัดการจากสถานการณ์ตอนนั้นยังไง เพราะหันไปทางซ้ายก็เห็น ทางขวาก็เห็น ด้านหน้าก็เห็น อาจารย์ถามว่าดิฉันมีพระองค์ไหนบ้าง ให้หยิบขึ้นมาดู เดี๋ยวจะบอกให้ว่าให้แขวนองค์ไหน ดิฉันก็หยิบทุกองค์ที่มีที่เคยเช่ามามาวางบนหมอน และสุดท้ายก็หันไปหยิบแม่ตะเคียนมาวางด้วย เท่านั้นล่ะค่ะ ดิฉันรู้สึกได้เลยว่าอาจารย์โกรธผ่านจิต ดิฉันถูกดุ ทำไมไปเอาแม่ตะเคียนมา ทำไมต้องเอาเขามาผูกกรรมทั้งที่ไม่เคยมีกรรมร่วมกัน ไปเอาเขาผูกกรรม ผูกความรักให้ตัวเองเนี่ยนะ ทำเพื่ออะไร ดิฉันตอนนั้นก็ตกใจ ทำอะไรไม่ถูกค่ะ แล้วก็ไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์บอกสักเท่าไหร่ เพราะว่าเช่ามาเฉยๆ แล้วคำอธิษฐานที่เคยอธิษฐานก็เพียงขอให้ความรักสวยงาม แค่นั้น การเช่ามาก็เลยเหมือนกับวางกับกองหนังสือไว้ เก็งกำไรเป็นหลัก หลังจากนั้นก็ไม่ได้เช่าอะไรมาอีกมากมาย มีแค่องค์ที่ห้อยคอที่อาจารย์บอกผ่านจิตมาให้คล้องคอ กับสารีริกธาตุที่แม่ให้มาเท่านั้น นอกจากนั้นหากมีคนให้มาส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ขอบคุณนะคะ แต่ขออนุญาตไม่รับ ไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่า ไม่ซึ้งในน้ำใจ แต่ที่มีอยู่แล้วที่เก็บสะสมเองอยู่แล้ว มันเยอะมากเลยค่ะ จนไม่มีที่จะเก็บ ที่แจกคนอื่นต่อเถอะนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ อาจารย์ให้ดิฉันไปปลดปล่อยแม่ตะเคียนจากพันธสัญญาที่ดิฉันไปขอเรื่องความรักไว้ โดยให้ส่งแม่ตะเคียนไปฟังธรรมที่วัดพร้อมสังฆทาน อาหารคาวหวานดอกไม้ธูปเทียนไปวัด ดิฉันรับปากว่าจะไปได้ก็ต่อเมื่อเสาร์อาทิตย์เลย เพราะวันปกติดิฉันทำงาน ส่วนพระที่อาจารย์ให้ห้อยคอไว้ก็คือ พระรอดที่ปลุกเสกในวันเสาร์ห้าที่แม่ของดิฉันให้มาค่ะ ให้แขวนพระจนกว่าดิฉันจะรู้สึกสงบกับมิติลี้ลับ เพราะสุดท้ายกุศโลบาย ที่ให้เราแขวนพระก็คือ พระที่เราใส่ไว้กับคอ แขวนไว้กับสร้อย ก็เพื่อเตือนใจให้เราทำความดี เมื่อคิดไม่ดีอยากทำชั่วให้จับพระที่เราห้อยคอ เพื่อเตือนใจว่า ดูอย่างพระพุทธองค์สิ หากอยากตัดกิเลส ถึงนิพพานก็มีท่านไว้เตือนสติ หมั่นประพฤติดีคิดดีเสมอนั่นเองค่ะ เสาร์ต่อมา ดิฉันไปวัดนำรูปเหมือนแม่ตะเคียนพร้อมสังฆทานธูปเทียนดอกไม้ อาหารข้าวหวานไปถวายพระ อาจารย์บอกว่า เมื่อใดพระรับสังฆทาน แม่ตะเคียนก็จะออกจากรูปปั้นนั้น และฟังธรรมที่วัด พอถึงที่วัดค่ะ ดิฉันก็เดินไปที่วิหาร แล้วก็แจ้งเจตนาให้พระที่รับสังฆทาน ท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเอามาถวายล่ะ ดิฉันก็ตอบเพียงว่าให้แม่ตะเคียนมาฟังธรรมที่วัดค่ะท่าน พระท่านก็ถามต่อทันทีว่า ถ้ามีคนขอเช่าอ่ะ เอาเงินทำบุญให้วัดอ่ะ โยมยินดีไหม ตอนนั้นในใจคือ เราไม่ได้สนใจเรื่องกายหยาบที่บรรจุแม่ตะเคียนแล้วค่ะ แต่เราสงสัยในใจว่า ท่านไม่ควรถามเรื่องให้ใครเช่าต่อ ในขณะที่เรายังไม่ได้ถวายไหมนะ เพราะในกลุ่มที่ไปถวายสังฆทานนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งข้างเราค่ะ เขาล้วงสร้อยคอออกจากอกเสื้อ ซึ่งสร้อยคอเต็มไปด้วยของขลังเต็มคอไปหมดเลย อาทิพระเครื่องพวงใหญ่ มีแม่ตะเคียนด้วย โดยบอกกับเราว่า ตนน่ะมีรุ่นสอง แล้วอยากได้รุ่นที่หนึ่งที่เราถวาย สายตาคือบ่งบอกความอยากได้ในดวงตาที่ปิดไม่มิด แต่สุดท้ายดิฉันก็ยืนยันว่า ขอให้แม่ตะเคียนฟังธรรมที่วัดตามเดิม ขอถวายตามเดิม ขอให้พระรับสังฆทานตามคำขอค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันรับปากอาจารย์เอาไว้ เมื่อถวายสังฆทาน ดิฉันก็ตั้งจิตขอขมาแม่ตะเคียนที่ได้ผูกกรรมเอาไว้ เมื่อพระรับสังฆทาน สิ่งที่เห็นคืออาม่ากวนอิมมารับแม่ตะเคียนออกจากรูปปั้นดินในตลับนั้น เพื่อให้ไปปฏิบัติธรรมย้ายภพภูมิที่สูงขึ้น ซึ่งรูปปั้นองค์เล็กที่เราถวายพร้อมสังฆทานนั้น ดิฉันก็นำไปวางรวมกับของชิ้นอื่นที่มีคนมาถวายในวิหารนั้น ซึ่งที่นี่เรียกว่ามณฑป จุดที่ดิฉันนำแม่ตะเคียนไปวางก็คือสถานที่ที่ทางวัดจัดให้คนที่เอาของมาถวายกับวัดวางบริเวณนั้นทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้าที่ดิฉันจะนำรูปปั้นเหมือนแม่ตะเคียนไปวาง ก็มีกุมารหุ่นพยนต์นางรำตั้งอยู่ก่อนแล้ว พอพระรับสังฆทานที่ดิฉันทำบุญเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็นำรูปปั้นเหมือนแม่ตะเคียนนั้นไปวางณจุดดังกล่าวเช่นกัน แม่ตะเคียนที่ดิฉันนำไปวางจุดนั้น ก็เหมือนภาชนะเปล่าที่ไม่มีสิ่งใดอยู่ แม้ด้านนอกก็คือปั้นได้สวยงามตามเดิม ก็มีเพียงแค่กายหยาบ จากนั้นดิฉันก็ลาพระกลับบ้านค่ะ เมื่อมีโอกาสได้กลับไปวัดนั้นอีกครั้ง ดิฉันก็ไปดูบริเวณที่ได้วางแม่ตะเคียนเอาไว้ ก็ปรากฏว่ารูปปั้นองค์เล็ก เหมือนแม่ตะเคียนนั้นหายไปจากจุดที่ดิฉันวางเอาไว้ มีคนบางคนหยิบไปแล้วค่ะ ดิฉันเชื่อเสมอว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มีผลจากการกระทำนั้นเสมอ คนที่หยิบไปก็จะได้แค่ภาชนะ ที่มีรูปร่างเหมือนรูปปั้นแม่ตะเคียน แต่บางสิ่งที่อยู่ในกอง ที่มีคนมาถวายแบบผิดๆถูกๆ ไปบูชา ถ้าคนผู้นั้นได้ฟังเรื่องนี้ ให้รู้ว่าคุณได้บางสิ่งที่ไม่ตรงปกไปครอบครอง ของที่วางใกล้แม่ตะเคียนส่วนใหญ่ ถ้าไม่มีปัญหาคงไม่มีใครนำไปถวายวัดกันหรอกค่ะ ส่วนป้าหน่อย ล่าสุด ดิฉันได้ขับรถจากกรุงเทพเพื่อจะกลับบ้านต่างจังหวัด ก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมแกที่บ้านหลังเดิม แวะเซเว่น ซื้อขนมใส่นำบัตรไว้ในถุง เพื่อแวะเซอร์ไพรส์ป้าหน่อย เนื่องจากวันที่ไปเป็นวันเสาร์ ดิฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าป้าหน่อยทำงานไหม ประกอบกับดิฉันเองเปลี่ยนเบอร์มือถือ เบอร์ป้าแกก็หาย ก็เลยตั้งใจแขวนถุงขนมไว้ที่รั้วบ้านถ้าแกไม่อยู่ แต่ดิฉันเซอร์ไพรส์กว่าค่ะ เพราะตอนไปจอดรถหน้าบ้านบรรยากาศแปลกไป บ้านที่เคยมีชุดโต๊ะหินอ่อน มีต้นไม้หน้าบ้านร่มรื่น กลับมีชุดสาวโรงงานตัวใหญ่ตากอยู่ ซึ่งไม่ใช่ขนาดของป้า ไม่ใช่ชุดโรงงานที่ป้าทำงานเดิม ใจเราก็คิดว่าเฮ้ยเรามาผิดหลังหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่ โรงเรียนอนุบาลข้างบ้านก็โรงเรียนเดิม เราพยายามมองผ่านรั้วเหล็ก มองไปในบ้าน เพื่อให้แน่ใจว่าสรุปมาถูกหลังไหม แล้วก็เห็นลุงสอนมายืนเกาะรั้ว หน้าเศร้าค่ะ ร้องไห้ ถามเราว่าเห็นป้าหน่อยไหม ไม่กลับบ้านเลย เนี่ยลุงรออยู่ตลอด รู้ได้ทันทีค่ะว่าลุงเสียชีวิตไปแล้ว แน่นอนสิ่งที่เห็นคือดวงจิตของลุง เราจึงตอบลุงไปว่า เดี๋ยวจะลองตามหาป้าหน่อยดูนะคะลุง แต่หนูรับไม่รับปากนะว่าจะเจอไหม ถ้าเจอก็จะบอกให้ว่าลุงรอ พอกลับเข้ากรุงเทพพยายามตามหาป้าหน่อยตามไลน์ที่มีในโทรศัพท์ และเดาว่าคนกลุ่มนี้น่าจะรู้ว่าป้าหน่อยไปไหน ภารกิจเราก็คือพยายามตามหาป้าหน่อยและบอกว่าป้าคะ ลุงรอป้าอยู่ ช่วงตามหาป้า ลุงสอน ก็บอกคำพูดประโยคนึงผ่านจิตมาให้เรารับรู้ว่า ฝากบอกป้าด้วยนะ เป็นห่วง ไปอยู่ที่ไหน จะกินจะอยู่ยังไง ใครจะดูแล เราก็รับคำค่ะ และความพยายามของเราก็เป็นผล น้องติ๋ม บอกเราว่าเดี๋ยวจะหาเบอร์ป้าให้ ได้ความว่า ป้าหน่อยได้ขายบ้านใช้หนี้และย้ายไปอยู่โคราชแล้ว พอได้เบอร์จากน้องติ๋ม เราก็รีบกดโทรศัพท์หาป้าหน่อย พอป้าหน่อยรับสาย เราถามสารทุกข์สุขดิบแล้ว ก็เข้าประเด็นเลย บอกประโยคที่ลุงฝากมา ป้าถึงกับตกใจ เพราะประโยคนี้ ที่ลุงฝากบอกไว้เนี่ย เป็นประโยคที่ลุงพูดกับคนข้างบ้านเสมอตอนที่ ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อรู้ว่าสังขารไม่ไหว เพราะห่วงป้าหน่อย ดิฉันก็แนะนำให้เพียง ป้าหน่อยไปทำสังฆทานที่วัด ไหว้พระ สวดมนต์ อุทิศบุญให้ลุงสอน และตั้งจิตอธิษฐานบอกลุงให้ปล่อยวาง และไปตามทางที่ควร ตามแต่บุญกรรมที่ทำมาเมื่อครั้งยังมีชีวิต หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันกับป้าหน่อยอีกเลย ก็ได้แต่หวังว่า ลุงจะหลุดพ้นและไปสู่ภพภูมิใหม่ค่ะ กรรมเล่าเรื่อง อี พี ที่ยี่สิบหก จบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด สวัสดีค่ะ